สวัสดีค่ะ CarBright Product นะคะ วันนี้มารีวิวแต่งภายในของรถ รีโว่แค็ป นะคะ อันนี้แต่งภายนอกมาสวยๆแล้วสีขาวนะคะ รถสีขาวทำภายในให้ดูหรูขึ้นด้วย หุ้มเบาะ เบาะแคบ แล้วก็ปูพื้นนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้ายเย็บสีครีม เย็บลายสไตล์ วี พี นะคะ ลายสไตล์ วี พี ก็คือลายที่มีลายปักตะข่ายตรงกลางแบบนี้ค่ะนี่แบบนี้เลยนะคะ มันจะเพิ่มความหรูหราไม่ให้รถดูเรียบจนเกินไปนะคะ ให้ดูมีอะไรแต่ไม่ฉูดฉาดนะแบบนี้ รถหรูขึ้นทันตาเห็นเลยค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ มาถึงประกอบใส่ใช้เวลาติดตั้งเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เราเนรมิตให้ใหม่เลยนะคะ ทั้งคู่หน้าเบาะแคบแล้วก็ปูพื้นให้สวยแบบนี้เลย มาดูกันที่รายละเอียดคู่หน้านะคะ อันนี้จะเป็นงานสวมค่ะสวมทับคลุมเบาะเดิมไม่ลอกแล้วก็ไม่เสียเบาะเดิมนะคะ งานเราเน้นกระชับเข้ารูปแล้วก็ตรงรุ่นเลย เป็นทรงเบาะของ รีโว่นะคะ หนังที่ใช้จะเป็นหนังหนาหนึ่งมิลเต็มทุกสีค่ะ ส่วนด้ายก็จะเป็นด้ายไนลอนแบบนี้ค่ะ เน้นงานทนทนใช้ได้นาน งานสวยๆนะคะ นี่งานของ CarBright Product ของเราเอง นี่แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นปูพื้น หกดี ค่ะ แบบหนา สิบสาม มิลเลย หนา สิบสาม มิลนี่คือดูอย่างนี้ค่ะ งานหนานูนแบบนี้มีอุปกรณ์ล็อกให้ หนังด้านบนเนี่ยจะทนไม่ทนเนี่ยอยู่ที่หนังด้านบนนะคะ หนังด้านบนร้านเนี่ยจะเป็นตัวหนาเลย หนาหนึ่งมิลเต็มเลยนะคะ จะไม่ใช้หนังบาง เพราะว่าเราเน้นงานเนี่ยก็คืออยากให้ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้ทนทนอยู่ยาวๆแน่นอน ไปจนถึงปิดไปจนถึงนี่เลยนะคะ สำหรับใครที่ใส่เบาะแคปเนี่ยร้านจะตัดพอดีขอบให้นะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้ ส่วนเบาะหลังนะคะ เป็นเบาะฟองน้ำฉีดขึ้นรูปค่ะ เสริมพิงใหม่ ถอดพิงเดิมแล้วเสริมพิงใหม่นะคะ แล้วก็เสริมตัวนั่งใหม่ด้วยให้มันแหงนขึ้น รับกับน่องนะคะ เวลาเรานั่งเนี่ยจะได้นั่งสบายยิ่งขึ้น สรีระในการนั่งนะคะ เดี๋ยวให้น้องนั่งให้ดู อันนี้น้องสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบสอง เนาะ นี่สรีระในการนั่งก็จะประมาณนี้ กว้างแคบยังไงขึ้นอยู่กับการปรับเบาะหน้าด้วยนะคะ ถ้าเฉลี่ยเบาะหน้าให้ให้หลังนั่งนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ก็จะนั่งสบาย ถามว่าหัวชนไหมนะคะ ก็ยังเหลือๆนะคะ เหลืออีกประมาณเกือบคืบหนึ่งนี่อันนี้น้องสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าค่ะ ฟองน้ำของเรานะคะ เวลานั่งไปแล้วมันจะไม่ยวบลงไป มันจะเน้นใช้งานทนๆนะคะ อยู่ได้เป็นสิบปีเลย แล้วก็เบรกไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหลแน่นอน นี่สรีระในการนั่งภาพรวมแบบนี้ค่ะ